ดูข่าวต่างประเทศนะครับ มีพวก18มงกุฎเป็นชาว ไนจีเรีย นะครับนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางอินสตาแกรม นะใช้เสื้อผ้าราคาแพงถือกระเป๋าหลุย รองเท้ากุชชี่ เข็มขัดเฮอร์เมสอะไรต่างๆเนี่ยทำตัวหรูหราขับรถราคาแพง โชว์ป้ายแดงอะไรต่างๆเนี่ย นะสุดท้ายหลอกลวงประชาชนไปหลายพันล้าน FBI ร่วมกับตำรวจที่ ตะวันออกกลางที่ประเทศเขาเรียกอะไรดูประเทศ UAE ดูไบจับได้ไปค้นบ้านมีเงินสดอยู่พันกว่าล้าน นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเหมือนผมเนี่ยเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ นะครับแต่ ลักษณะของ18มงกุฎเนี่ยดูรายงานข่าวต่างประเทศนึกถึงเมืองไทยเลย เมืองไทยมันก็มีคนดังๆพวก ดารานักร้องพิธีกรทนายความก็มี นะชอบแต่งตัวหรูหราเสื้อผ้าราคาแพง ใส่เสื้อมียี่ห้อหัวเข็มขัดมียี่ห้อรองเท้ามียี่ห้อ นะครับแล้วก็ให้ ทีมงานลูกน้องถ่ายรูปเวลาขึ้นเฟซขึ้นอะไรต่างๆอินสตาแกรมก็จะเห็นว่าเป็นคนแบรนด์เนมทั้งตัว หน้าตาก็ไปทำบางคนเป็นผู้ชายก็ไปทำหน้าทำตาด้วย ใช้ชีวิตหรูหรานะครับเดินทางไปต่างประเทศดูฟุตบอล ringside นะครับพาเมียน้อยไปนอนในต่างประเทศอะไรต่างๆมีบ้านมีช่องหลายหลังบางคนโชว์สำนักงานตกแต่งที5 ล้าน10 ล้าน นะครับเนี่ยทั้งดาราทั้งนักร้องทั้งคนดังทั้งหลายในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราไปเห็นคนไหนก็แล้วแต่เนี่ย นะครับที่ดูแล้วใช้ชีวิตหรูหราเนี่ย แบรนด์เนมทั้งตัวเนี่ยแล้วเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็ให้ดูคดีไนจีเรียไว้ ในประเทศเราก็มีครับ นะครับเป็นนักกฎหมายทนายความอาชีพเดียวกับผมเนี่ยโอ้ยรองเท้ากุชชี่โอ้โห กระเป๋าแบรนด์เนมหัวเข็มขัดแนมเนมเกงในตัวละเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ นะคนพวกนี้นะครับดูรายงานข่าวจากต่างประเทศนะครับเขาวิเคราะห์ นะเขาบอกว่าคนเหล่านี้นี่ไม่ใช่คนที่ทำมาหากินสุจริตเหมือนอาชีพผมเนี่ยเงินทองกว่าจะได้มาแต่ละบาทเนี่ยมันยากเย็น แต่ถ้ารับวิ่งเต้นล้มก็ดีวิ่งตำรวจวิ่งอัยการอันนี้ก็รวยเร็ว นะพอรวยเร็วปุ๊บก็จะโดนตำรวจแจ้งข้อหาเร็วออกหมายจับเร็วช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดช่วยเหลือพวก เจ้ามือหวยเถื่อนชักชวนคนเล่นการพนันรายได้ดีเพราะอะไร เพราะไอ้พวกการพนันพวกพ่อค้ายาเสพติดเงินมันเยอะ นะครับแล้วพวกนี้มันทำธุรกิจทั้งเทาๆดำๆก็จะมีนักกฎหมายทนายความบางคนบางท่านเข้าไปเกี่ยวข้องก็ แรกๆก็ ไปให้คำปรึกษากฎหมายแบบปกติทำไปทำมาก็เป็นไงค่าจ้างมันเยอะ ปลอมเอกสารบ้างนำสืบเท็จบ้าง ช่วยพ่อค้ายาคนดังๆนะครับได้เงินได้ทองทีละ10 ล้าน20 ล้านก็ร่ำรวยเนี่ยคนพวกนี้สุดท้ายก็ศาลออกหมายจับก็ไม่มีที่ยืนเพราะฉะนั้นเวลาท่านติดตามข้อมูลข่าวสารติดตามผมหรือใครเนี่ยเราดูนะครับคนที่มีคนติดตามเยอะๆเนี่ย นะใส่เสื้อผ้าราคาแพงรถหรูอะไรจากใช้ชีวิตหรูหราเนี่ยนะครับ นั่งเรือนั่งโพสต์บนโรงแรม6 ดาวนะครับเรือยงเรือยอชต์พวกนี้นะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะได้เงินมาแบบไม่สุจริตครับเพราะคนทั่วไปทำมาหากินสุจริตใครจะเอาเงินไปโอ้โหใส่รองเท้าเสื้อผ้าราคาแพงอะไรกันมาโชว์กันทุกวัน ลูกเมียก็ถ่ายรูปคู่กับรถปอร์เช่ป้ายแดงถือถุง อะไร iPhone กุชชี่นั่งเครื่องบินส่วนตัว นะครับฟังไว้นะเนี่ยไอคนพวกนี้ก็จะหลอกบางคนก็ตั้งเป็นมูลนิธิก็มี บางคนก็ตั้งเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็ระดมเงินเอาคนเข้าร่วมโครงการหลอกลวงประชาชนทั่วโลกไปเขาบอกประมาณ2 ล้านรายเนี่ย FBI จับได้ นะครับเมืองไทยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนไหนที่ใช้ชีวิตหรูหราเกินควรแบรนด์เนมทั้งตัวเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนไอ้พวกนี้คือ18มงกุฎในคราบของอินฟลูเอนเซอร์ นะที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยไม่ได้ว่าใครนะให้ระวังคนพวกนี้ไว้ นะเงินทองมันหามายากคงไม่มีใครจะต้องแบรนด์เนมทั้งตัวอะไรต่างๆนะดาราบางคนก็ระวังนะ ซื้อรถคันละ30-40 ล้าน บ้านราคา100 ล้านมันจะทำอะไรได้ขนาดนั้นผมก็มีเพื่อนเป็นดาราไม่เห็นมันจะรวยเลยเขาบอกมันก็อาจจะทำเช่นหลอกขายเครื่องสำอางอาหารเสริม กินแล้วรักษาโควิดได้เนี่ยคือพวกนี้มัน โจรในคราบของอินฟลูเอนเซอร์คำว่าอินฟลูเอนเซอร์คือคนดัง นะคนที่มีชื่อเสียงอย่างผมนี่ก็เรียกว่าเป็นคนดังทางโซเชียลนะฮะ นะแต่ผมก็จะไม่หลอกลวงประชาชนนะครับ นะเสื้อผ้าผมก็น่าจะตัวสักไม่กี่ร้อยมั้ง เนี่ยไม่ได้ซื้อเองนะเขาให้มานะครับเนี่ยไปภาคเหนือนะเขาก็ซื้อให้มาไม่กี่ร้อยแล้วมั้งนะ แบรนด์เนมไม่มีใส่เสื้อตาจระเข้ เฮอร์เมสอะไรตาอะไรกุชชี่อะไรไม่มีนะโอ้โหนะครับ นะเพราะฉะนั้นให้ระวังไอ้พวกนั้นอะ เงินพวกนั้นคือเงินที่หลอกลวงประชาชนมานั้น นะครับคนพวกนี้นะครับให้ระวังคนพวกนี้นะตัวดีเลยอันนี้ก็เรื่องแรก พนักงานสอบสวนนี่โอ้โหบางโรงพักนี่มีแต่คดีหมิ่นประมาทพรบคอม แค่ กองเชียร์รัฐบาลไปแจ้งวันๆนี่ก็เยอะแยะมากมายแล้วนี่ก็เห็นใจตำรวจ ชอบดูอาจารย์ครับขอบคุณครับ กราบเรียนอาจารย์เดชาสวัสดีครับตอนนี้กราบเรียนกำลังดังนะ นะครับ เทพเทือกหายไปไหนอ๋อไม่รู้เหมือนกัน ลุงที่บ้านกกอกไปถึงไหนแล้วคดีลุงพลก็ว่ากันไปก็รอไปที่อัยการรอไปศาล นะ ก็เห็นได้ข่าวกองชงกองเชียร์ก็เริ่มขัดเริ่มแย้งกัน นะ มีทนายอาวุโสบางคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ทนายลุงพล นะครับนะเห็นมีคนก็ส่งมานะ ไปเห็นไม่มีทนายอาวุโสไปหาว่า ไปวิจารณ์ว่าทนายลุงพลหิวแสง นะครับนะ ก็ว่ากันไปเขาก็ วิพากษ์วิจารณ์กันไปซัดกันไปซัดกันมาเห็นกองชงกองเชียร์ก็ตอนนี้ก็เริ่มขัดกันแล้ว นะเริ่มขัดกันแล้วกองชงกองเชียร์ นะครับ คดีลุงพลมันก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานไม่ได้ขึ้นอยู่กับทนายนะ ถ้าพยานหลักฐานตำรวจเขามันมัดแน่น นะสมมุติพยานหลักฐานตำรวจมัดแน่นลุงพลก็ติดคุก แต่พยานหลักฐานของลุงพลถ้ามันไม่มัดแน่น ลุงพลก็รอดแค่นั้นไม่ได้เกี่ยวกับทนาย นะครับมันเกี่ยวกับพยานหลักฐานนะครับ นะ ตำรวจกล่าวหาลุงพลว่าทำผิดตำรวจก็มีหน้าที่ไปหาหลักฐานมาว่า ไปหาหลักฐานมาว่ามาพิสูจน์ว่าลุงพลทำผิด นะถ้าพิสูจน์ได้ลุงพลก็ติดคุก นะจะเอาเทวดาเอาทนายจากกรุงเทพเอาทนายคนไหนอะไรมาว่าความก็ไม่รอดหรอกครับถ้าตำรวจเขามีหลักฐานครบแล้วก็ไม่รอด เอาเทวดามาว่าความก็ไม่รอด นะครับยิ่งสู้ก็ยิ่งติดนานสู้ติดแน่แพ้ติดนานแต่ถ้าเกิด พยานหลักฐานตำรวจไม่มี สมมุตินะ ก็คุณไปกล่าวหาว่าลุงพลพรากเด็กลุงพลตัดไม้ทำลายป่า ไม่มีพยานหลักฐานขณะกำลังตัดไม้ไม่มีหลักฐานขณะกำลังบุกรุก แบบนี้ ลุงพลก็ชนะแต่ถ้าตำรวจมีพยานหลักฐานเลยว่ามี ยูทูบเบอร์ถ่ายไว้ขณะกำลังตัดไม้โค่นต้นไม้ นะแล้วก็ มีหลักฐานขณะกำลังสร้างพญานาคถ้าหลักฐานมันชัดเจน พยานหลักฐานตำรวจมัดแน่นเอาเทวดามาเป็นทนายก็ไม่สามารถหลุดนะเพราะมันชัดเจนไงเห็นกำลังกระทำความผิดกำลังตัดไม้ทำลายป่ากำลังสร้างพญานาคในป่าสงวนสมมุตินะ ถ้ามีพยานหลักฐานอย่างนี้ก็ลุงพลก็ติดคุก นะเอาเทวดามาว่าความก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าหลักฐานชัด ก็อย่าไปสู้ก็รับสารภาพ ก็ลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าสู้ไปก็โดนเต็มค่าทนายก็เสีย อันนี้ก็ฝากแต่ถ้าเกิดไม่มีพยานหลักฐานลุงพลก็สู้คดีไปแต่ถ้าหลักฐานมันมัดแน่นแล้วโอ้ยมีทั้งคลิปวิดีโอไลฟ์สดยูทูบเบอร์ หลักฐานไม้เมยอะไรต่างๆหรือคดีพรากน้องชมพู่มีหลักฐานชัด สู้ไปมันไม่เกิดประโยชน์ นะ จะไปหลงคารมนักกฎหมายที่ปรึกษากฎหมายอะไรอย่าไปเชื่อ นะมัน นะถ้าหลักฐานมันชัดก็คือไม่รอดแต่ถ้าไม่มีหลักฐานก็รอดผมไม่รู้เพราะคนที่จะตัดสินว่าลุงพลจะติดคุกหรือไม่คือศาลแค่นั้นเองถามมาก็ตอบไปนะ พรรคร่วมรัฐบาลทำไมไม่ถอนตัวมันจะถอนทำไมล่ะ นะภูมิใจไทยประชาธิปัตย์จะถอนทำไมก็มันมีอำนาจอยู่ นะถอนมาก็เหมือนฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้ไม่มีอำนาจ นะ ประชาธิปัตย์ก็ดูแลกระทรวงพาณิชย์ดูแลคมนาคมดูแลกระทรวงมหาดไทยก็มีอำนาจอยู่ นะครับนะพอมีอำนาจก็สามารถทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ใช้งบประมาณได้หาเสียงได้ นะ การหาเสียงก็ไปในฐานะรัฐมนตรีมันก็ประชาชนก็กลัวข้าราชการก็กลัวเพราะฉะนั้น ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยจะไปถอนตัวทำไมไม่ถอนเขายังมีอำนาจทางการเมืองภูมิใจไทยนี่มีอำนาจทั้งอะไรคมนาคม นะกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงหลักๆทั้งนั้น เขาไม่มีการถอนตัวแล้ว นะผลประโยชน์ทางการเมืองมันชัดๆถ้าออกมาแล้วเขาก็ไม่มีผลประโยชน์ทางการเมืองเขาจะไปถอนตัวทำไมใครจะเอาสีไประบายหน้าพรรค นะไปยืนปัสสาวะรถ นะด่าหยาบคายแค่ไหนไม่ถอนหรอกเชื่อสิครับนักการเมืองมันสนใจแต่อำนาจ นะไม่มีทางถอนตัวหรอก นะครับนะเขาใช้อำนาจใช้ทรัพยากรใช้คนใช้อะไรได้นะแต่ถ้าเขาออกเขาไม่มีอำนาจเพราะนั้นเขาก็สูญเสียอำนาจทางการเมืองเพราะนั้นอย่าไปหวังกับ นักการเมืองพวกนี้เลยเขาไม่มีทางถอนตัว ประชาชนเขาถึงต้องไปไง ร้องเพลงด่าเสียดสี ขับไล่ คาร์ม็อบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เพราะอะไรเพราะเขาดูแล้วมันไม่มีทางที่จะออก ไม่ถอนหรอกครับ อาจารย์อย่าลืมเอาลีน่าจังมาออกนะครับก็เดี๋ยวลองคุยดูก่อนนะเพราะว่าถ้าจะคุยกับพี่ลีน่าก็ต้องคุยก่อนว่ามาออกเพจผมเนี่ย ก็ต้องคุยกติกากันก่อนนะเพราะพี่ลีน่าแกเป็นคนพูดจาแรงแรงกว่าผมเยอะ พูดไปพูดมาเดี๋ยวเพจผมก็โดนปิดเนี่ยนะเนี่ยเพจสสวันอยู่บำรุงนี่ก็โดนบล็อกโดนอะไรไปแล้วเนี่ยนะ30 วันนี่ไง นะครับเนี่ยขนาดสสวันนะครับอยู่บำรุงเนี่ยยังโดนเนี่ยคนติดตาม800,000ยังโดน นะครับเพราะนั้นจะเชิญพี่ลีน่ามาก็ต้องคุยก่อนเดี๋ยวดูก่อนจะให้แกพูดเรื่องอะไรยังไงนะครับ เพราะพี่ลีน่าแกเป็นคนดังคนเก่งแล้วปากแกสุดๆนะผมยังโอ้โห ผมว่าผมเป็นคนปากอย่างนั้นแล้วนะพี่ลีน่าเนี่ยแกปากสุดๆนะพูดแล้วสถานโลกาไม่มีตำรวจกล้าออกหมายเรียกอะแต่หงทหารไม่กล้าจับเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวแกด่าเสียหาย จะยอมจ่าย 2,000 เนี่ยเดี๋ยวแกด่าไอ้หน้า หอยหน้าอะไรต่างๆไปนะเพราะว่าแกปากแกสุดๆนะครับ นะครับ ประเทศไทยจะเป็นแบบนี้อีกนานไหมนาน เพราะว่านายกประยุทธ์เขาไม่ลาออกอยู่แล้วเขาเป็นคนอดทนด่าเท่าไหร่เขาก็ทนได้เพราะเป็นคนอดทน นะแกเป็นคนมีความอดทนสูงพี่น้องประชาชนคิดเหมือนผม ด่าเขาไม่ว่าหรอกแกบอกแกจำเป็นต้องอยู่เพื่อที่จะ อะไร ปราบโควิดให้สำเร็จ นะถ้าทิ้งแกจะไม่ทิ้งไว้กลางคันแกเป็นห่วงประชาชนพี่น้องเชื่อไหมล่ะก็ไม่รู้อะแกพูดอย่างนั้น นะครับ มีหน้าอาจารย์วันนี้พูดแปลกๆกลัวโดนนี่เอง นะครับ คือการจัดรายการเนี่ยนะเราเป็นนักกฎหมายเรารู้กฎหมายดี เพราะฉะนั้นอะไรที่แล้วแต่จะมีความสุ่มเสี่ยงเราก็ไปไง ก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวดูคอมเมนต์ทาง TikTok บ้างเดี๋ยวก็หาว่า ไม่อ่านเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะ นะครับ นะครับ นะครับก็อ่านคอมเมนต์พี่น้องประชาชนตลอดนะครับ อำนาจกับผลประโยชน์ จุกรูจุกรูพี่น้องบอกให้จุกรูหน่อยจุกรูนะครับ ตอนนี้ก็มีคนเอา จุกรูไปใช้กันเยอะไม่เป็นไรครับใครอยากใช้ก็ได้ถ้าเอาไปใช้แล้วมีความสุขนะครับ ดีใจที่อาจารย์เดชาไม่จบกฎหมายที่เดียวกับอาจารย์วิษณุ นะครับอาจารย์วิษณุแกก็เป็นนักการเมืองพอเป็นนักการเมืองแล้วแกก็ต้องพลิ้ว นะพลิ้วจากคนตรงไปตรงมาแกก็ต้องกลายเป็นคนพลิ้วเพราะอะไรเพราะต้องเอาตัวรอด ต้องตีความช่วยเหลือรัฐบาลอะไรต่างๆมันธรรมดา นะ นะแกก็ต้องพยายามทำยังไงให้มันได้ประโยชน์กับพลเอกประยุทธ์กับรัฐบาลเพราะแกเป็นอะไรเป็นฝ่ายกฎหมายรัฐบาล นะ นะครับ เกิดเป็นคนไทยอยู่ยากพูดความจริงก็ไม่ได้พูดได้ครับแต่ต้องไม่ทำให้ประชาชนหวาดกลัว นะเพราะพลเอกประยุทธ์เขาออกข้อกำหนดฉบับที่29บอกว่าการนำเสนอข่าวต้องไม่ทำให้ประชาชนหวาดกลัวเพราะฉะนั้นเวลาใครดูรายการผมเนี่ยอย่าหวาดกลัวนะต้องหัวเราะครับ นะพอผมพูดปุ๊บก็หัวเราะเลย <laughs> นะมันจะได้ไม่เข้าองค์ประกอบความผิดไงเขาบอกพูดแล้วประชาชนหวาดกลัวแต่ถ้าพูดแล้วประชาชนขำอย่างนี้มันไม่มีใครหวาดกลัวแล้วก็พูดแล้วหัวเราะ พอพูดเสร็จนะ <laughs> อะไรทำนองเนี้ย คดีลุงพลกับคดีทนายของลุงพล ใครจะถูกดำเนินคดีก่อนกันผมว่ามันไปพร้อมๆกันนะทนายลุงพลเขาก็ถูกดำเนินคดีเรื่อง อะไรถูกกล่าวหาเรื่องปลอมเอกสารเรื่องอะไรต่างๆเรื่องนำสืบเท็จในคดียาเสพติด นะลุงพลก็ถูกกล่าวหา ก็มีคดีทำร้ายร่างกายคดี ไม้มาฆ่าแต่คดีอะไรวะบุกรุก ป่าคดี พรากเด็ก ก็ น่าจะไปพอๆกันนะระหว่างทนายกับลุงพลนะ ลีน่าจังด่านายกผิดไหม นะครับไม่รู้ไม่เคยฟังลีน่าจัง นะครับ ถ้าใช้คำหยาบก็ผิดเขาก็สามารถแจ้งดูหมิ่น เจ้าพนักงานหรือไม่ก็แจ้งอะไรเขาเรียกนะ ดูหมิ่นโดยการโฆษณาได้ก็ปรับ 2,000 แต่ผมว่านายกคงไม่ยุ่งกับลีน่าจังแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแกก็ด่าเป็นหน้าหอหน้าอะไรเต็มไปหมด หน้าหอหน้าคออะไรไปหมดนะเพราะว่าปากแกร้าย ปากแกร้าย การจัดการวัคซีนของ กระทรวงสาธารณสุขให้บุคลากรด่านหน้า ใครเสนอเปลี่ยนนโยบายผิด